สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกระบายสีและหัดเขียนขอขวดกันนะคะ
ขอขวดของเรา
ไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถิดเราขอขวดเหล้าทิ้งไป ขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักขอขวดใส่เหล้าไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถิดเราขอขวดเหล้าทิ้งไป ขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักขอขวดใส่เหล้าไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถิดเราขอขวดเหล้าทิ้งไป
ลองทำกันดูนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ